โป๊ก
โบมาโบมาโบ
เฮ้ยคนที่รู้ตัวว่าเตี้ยมานี่
โป๊ก โป๊ก
ครับ ฟุกค่ะไม่ใช่ผู้
เข้ามาดิ
ไปบ้านกูวันเนี้ย
ใครจะกล้าเข้าไว้
ไปบ้านกูหรือเปล่า
ไปดิ
เอา
ไม่หัวไม่ใช่ที่พักแขน
ตัวไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเซชีสดิโอ้ยอย่าถ่ายบัตรประชาชนดิ พี่หนุ่มทำหน้าแอ๊บแบ๊ว
ไอ้อีน้อยอ่ะ
พี่หนุ่มแอ๊บแบ๊วไอ้สัตว์ คิดได้ไง
ไปปะ
เอาถ่ายวิดีโอเหรอครับ นี่ ผมกับพี่ลี่รู้จักกันมาประมาณ ม็อบอื่นก็ไม่มีใครที่ตัวขนาดนี้นะครับ ตัวขนาดนี้ก็ไม่มีตัวขนาดนี้ก็ไม่มีนะครับ นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของ
ใครนะคุณคงสุวรรณ
ค่อยว่ากัน
ชายมาแล้วไปก่อนนะคะ
หัวมาแล้วนะครับ ก็
ใครเป็นลูกสะใภ้คนสุวรรณ
มาจากพัทยา
พัทยาเหรอครับ โอเค